สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวกุ้งไทยทุกท่านนะคะ เรามาอยู่ในจังหวัดชุมพ
ชุมพร
รอ่าค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะน้องกุ้งไทยสุดสวยค่ะ แล้วก็
พี่ยาไทยเก้าพัดค่ะ
ค่ะวันนี้เรามีอ่า
ผมอาจารย์ กฤษณะจารุจารุประพานครับ
ค่ะ วันนี้เรามีแขกพิเศษนะคะพี่ยาเป็นอาจารย์ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมากเลย
ใช่
ครับ
ค่ะ อาจารย์เนี่ยอายุมากแล้วใช่ไหมคะ
เจ็ดสิบปีแล้วครับ
โอ้โห
เลี้ยงกุ้งมาสามสิบห้าปี
ค่ะ
รับราชการยี่สิบห้าปี
ค่ะ
ตอนนี้อายุเจ็ดสิบปี
ค่ะ เป็นคนที่อายุสูงที่สุดเท่าที่เราสัมภาษณ์มานะคะพี่ยา
ใช่
ครับ
เคยไปแก่กว่านี้ไหม
นี่ดูหน้า ไม่ดูหน้าตายังหนุ่มมากเลยนะพี่ว่าเนี่ยสูงสุดแล้ว
ยังไม่แก่
ค่ะ
ไม่
ยัง
เหมือน
แก่จ้าเรา
ไม่แก่
เหมือนอายุประมาณห้าสิบต้นๆอาจารย์
ยังไม่แก่
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ใช่
ค่ะ ที่จะบอกนะคะ วันนี้เราจะนำประสบการณ์การเลี้ยงกุ้ง สามสิบห้า ปี
ครับ
ของอาจารย์มาให้ทุกๆคนได้ฟังค่ะ
ครับ
บ่อให้นิดนึงนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นบ่อที่อาจารย์เลี้ยงมานานแล้วใช่ไหมคะที่นี่
ที่นี่ประมาณยี่สิบปี
ค่ะ
ครับแต่อีกฟาร์มหนึ่ง สามสิบห้าปี ครับสองฟาร์มครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ มีสองฟาร์มเหรอคะรวมทั้งหมดกี่บ่อคะอาจารย์
สองฟาร์มครับ เดิมเดิมเคยเลี้ยงอยู่สิบสองบ่อแต่แต่ปัจจุบันนี้เลี้ยงเจ็ดบ่อ
ค่ะ เจ็ดบ่อแต่ว่าบ่ออื่นๆเนี่ยก็ปรับเป็นบ่อพักน้ำ
ครับ เป็นบ่อพักน้ำบ่อทีบน้ำบ่อฆ่าเชื้อครับครับ
ค่ะเพื่อสำรอง เพราะว่าอาจารย์ทำระบบรีไซเคิล
เพื่อ รีไซเคิลครับ
อ่ารีไซเคิลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยป่ะคะอาจารย์
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ค่ะค่ะน้ำที่นี่ความเค็มเท่าไหร่คะ
ครับ ความเค็มตอนนี้สามสิบสองครับ
สามสิบสองใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อค่ะ บ่อเนี่ยในลักษณะบ่อนี่ขนาดประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
บ่อนี้พื้นที่ทั้งหมดสี่ไร่ครับ
สี่ไร่
ครับ
ค่ะ
เราลงกุ้งครั้งหนึ่งประมาณหกแสนตัว
อื
ครับ
ม ค่ะ อาจารย์คะดูน้องดูเหมือนอาจารย์ปู พี อี หมดเลย
เป็น พี อี ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช้ พี อี หนาครับ
ค่ะ ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ปูนานยังคะอาจารย์
สูง สูง ปูมาบ่อนี้ก็ประมาณสองปีแล้วครับ ครับ
อืม ค่ะ ก็ปัจจุบันก็เอ่อลงลูกกุ้งสายโตเร็ว
สายตัวเร็วครับ
ค่ะ
ครับ
เห็นว่าเอา super ช้างเอ้ย super fast มาปล่อยด้วย
super fast ครับบ่อบ่อนี้เป็น super fast ครับ
อันนี้เหรอคะโอ้เสียดายอาจารย์ไม่ได้เอายอหย่อนลงไปอ่ะ
ครับครับ
อยากจะดู super fast ซะหน่อย
super fast เดี๋ยวไปดูอีกบ่อหนึ่ง
อ๋อ มี super fast เหมือนกัน
บ่อหนึ่ง บ่อนู้นห้าสิบวันตอนนี้ไซส์ประมาณแปดสิบตัวออกแขกไม่มี
เออทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ แล้วมีเทคนิคใช่ไหม
เทคนิคก็คือเราใช้น้ำหมักสับปะรด
อ๋อมีน้ำหมักสับปะรดมาหนึ่ง
ใช้
เดี๋ยวเราพาไปดู
ใช้น้ำหมักกระเทียม
น้ำหมักกระเทียมสอง
แล้วก็ใช้กระเทียมบดเป็น
กระเทียมบด
เป็นผงละเอียดเลย
เป็นผงอ่าค่ะ
ครับ ครับ
แล้วมีอะไรนะเวย์โปรตีน
แล้วก็ เวย์โปรตีนนี่ผสมอยู่ในน้ำหมักสับปะรด
ทำไมคะ กุ้งมันจะเล่นกล้ามเหรอคะอาจารย์
ไอไอตัวนี้นะมันเป็นจุลินทรีย์
อ๋อ
เพราะว่าการเลี้ยงปัจจุบันนี้ผมจะเน้นในเรื่องของจุลินทรีย์
ค่ะ
คือให้ทั้งอาบ ให้ทั้งกินและก็อาบ ครับ
อืมค่ะเราไปดูกุ้งกันเถอะ
ครับครับครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านนู้นนะคะอ๋อหรือเราจะดูตรงนี้ก่อน
ดูดูตรงนี้ก่อน
อ่าโอเคค่ะ นี่นะคะที่บ่อของอาจารย์เนี่ยจะเป็นบ่อกุ้ง
ครับ
ผสมกับสวนปาล์ม
ปาล์ม ครับ
ทำไมปาล์มที่นี่เจริญเติบโตดีจังพี่ยาเห็นไหม
ดีมากเพราะว่าน้ำเสียน้ำเสียจากขี้กุ้งเนี่ย
ค่ะ
เราจะปล่อยเข้าสวนปาล์มหมดเลย
นี่ดูนะคะน้ำที่แบบดูดจากไอ้นั่นมาก็เอาไปใช้หมดเลยแต่วันนี้เป็นวันพิเศษค่ะอาจารย์ช่วงนี้เป็นช่วงที่กุ้งลอกคราบใช่ไหมคะพี่ยา
ใช่
ค่ะเป็นช่วงที่เขาเรียกอะไรนะเอ่อช่วง
วันพระ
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 อ่า
ค่ะ
วันพระ
วันพระมีความสำคัญยังไงคะ
คือมันเป็นธรรมชาติของกุ้งอะนะ
ค่ะ
พอวันพระเนี่ยเขาจะลอกคราบกัน เพราะฉะนั้นพอช่วงวันพระเนี่ยเราก็จะต้องให้แร่ธาตุเพิ่มพิเศษ
อืม
ปกติเนี่ยเราจะให้แร่ธาตุวันหนึ่ง ที่นี่เราจะใช้ไทเอ็กตร้า
ค่ะ
อ่า
ครับ
ปกติเราจะใช้ใช้
วันวันละสองกระสอบ
บ่อสี่ไร่ใช้แค่สองกระสอบ
สี่ สองกระสอบครับ
ใช่ใช่
ค่ะใส่ทุกวันตั้งแต่เล็กเลย
คือลงทุกวัน
ใส่ทุกวันตั้งแต่เล็กจนจับ
เหรอคะ ค่ะ
ครับแต่ถ้าเป็นวันพระเนี่ยพิเศษ
อืม
คือเราจะเพิ่มวันละวันพระนี่หกกระสอบ
อืม
ครับแล้วก็
อ๋อเพิ่มวันเดียวเหรอคะอาจารย์
ถ้าช่วงไหนกุ้งลอกมากเราก็เพิ่มไปอีก
เพิ่มอีกอ๋อเพิ่มอีก
อาจจะเป็น
อ๋อค่ะ
อยู่อยู่ที่สภาพกุ้ง
ค่ะเป็นหกกระสอบเลยใช่ไหม
หกหกกระสอบครับ
หกกระสอบต่อสี่ไร่
ใช่วันธรรมดาปกติอาจารย์แกใส่สองกระสอบอาจารย์เนี่ยเมื่อกี้หนูอาจารย์บอกของวันธรรมดาปกติเลยอ่ะวันธรรมดาที่ใส่สองกระสอบอ่ะจะหวานที่สะพานยอ
ครับ สบายยอ
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าวันที่วันพระเนี่ย
วันพระ
วันพระใส่ในถัง
ใส่ถัง
อ้าวทำไมอะคะอาจารย์
คือคือเราลงมาก
แกบอกว่ามันตก
ลงจำนวนมาก
อ๋อ
ถ้าถ้าปกติเนี่ยหวานที่นู่นเนี่ยสองกระสอบ
ค่ะ
ลงแค่สองกระสอบเท่านั้น
ค่ะ
แต่วันธรรมดาเนี่ยเอ้ยวันพระเนี่ยลงเยอะ
อืม
ลงเยอะก็เลยจะใส่
ครับ
ก็เลยต้องใส่ถังแบบนี้
ใส่ในถังแบบนี้
อ๋อค่ะพอลงเยอะแล้วก็ให้ใบพัดช่วยเป่าไป
ครับ ครับครับ
ใช่ใช่ให้ไปพัดช่วยพาไป
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะวิธีการลงก็อย่างนี้เลย
อันนี้คือเฉพาะวันพระ
กรีดอย่างนี้เลย
เฉพาะวันพระ
ค่ะ